นี่มีนมชมพูด้วย นี่ กินข้าวใหญ่เลย กินส้มตำใหญ่เลยดูสิ แม่ พ่อ แล้วดูไก่ ไก่วนเวียนอยากออกไก่ที่อยู่ในกรงอ่ะ
นี่ถ่ายข่อยนี่เว้ย เจ้าก็เว้าไว้ทั่วทีป อืม
หันไปหาพ่อหน่อยสิลูกกล้องนั่น
พ่อ
ไหนดิ
ให้หนูถ่ายทำไมหนูไม่ชอบถ่าย
อย่าบังกล้องก็พอ
เลยมือไป เอา ถ่ายแม่ถ่ายพ่ออยู่นี่อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ของเล่นหนู
นู่นไปอยู่ตรงนั้น
ไหนเห็นคนกินส้มตำนี่นะ
ดูไปใส่เนาะ เออมานี่ถ่ายพ่อเนี่ย
มันเห็นอันนี้บ้างเนาะ
นี่มาถ่ายพ่อถ่ายแม่เนี่ย
สวัสดีค่ะหน่อย
เออสวัสดีค่ะ มาดูใกล้ๆเนี่ย
วันนี้กินอะไรกันคะ
ผมส่งบักฮวง
กินส้มตำนี่มาดูส้มตำนี่
คือส้มตำเลย โอ้ย
มันของกระแสนั่ง
เออเนี่ย นี่ผักกา เออผักกา เออ
ตำบักหุ่ง
เอา เอาพอจะกินแล้วเนี่ย
นั่นทายพ่อกิน ให้เห็นพ่อกิน
ตามแม่
อืม
แม่ยิ้มหน่อย พ่อยิ้มหน่อ
อืม
ยเร็ว
ตาหลายนะคนเบิ่ง
จาก เนื้อเนี่ย
ตอนนี้ไก่ก็นอนกันหมดแล้วได้ยังแม่
นอนหมดแล้ว
หันดีๆกล้องมันหันให้ดูดีดูให้เห็น
อืม ถ่ายดีๆตาลาย
ให้เห็นสิลูก
นู่นหนูไปยืนตรงนู้นพอดี
ให้เห็นแต่พ่อ ให้เห็นแต่พ่อกิน
กินใหญ่เลย ไม่ใช่ กินใหญ่เลยนะพ่อนี่นะ
อืม
ให้เห็นแม่ด้วย แม่ทำได้
กินส้มตำค่ะ
เมื่อย
แม่แต่วันนี้หนูกินข้าวหมดหนูแก่
เก่งมาก
แต่วันนี้มีนมชมพูด้วย นี่ กินข้าวใหญ่เลย กินส้มตำใหญ่เลยดูสิ แม่ พ่อ แล้วดูไก่ ไก่วนเวียนอยากออกไก่ที่อยู่ในกรงอ่ะ
นี่ท้ายข่อยนี่เว้ย เจ้าก็เว้าไว้ทั่วทีป อืม
หันไปหาพ่อหน่อยสิลูกกล้องนั่น
พ่อ
ไหนดิ
ให้หนูถ่ายทำไมหนูไม่ชอบถ่าย
ทำไม ทำไม คนถือกล่อง จมเป็นครับ
เฮ็ดกล้องได้2 นาทีเมื่อยแล้ว เนี่ย
มาพี่น้องครับ เหนื่อยนะ
อืม
เพื่อนๆดูนะ
อือฮึ ไม่รู้ ต้นมักจม
ไม่ให้หนูดู เป็นไงล่ะมันตีเจ็บไหม
เจ็บ คนไม่รักพ่อพ่อ สมบักฮวงสมบักฮวงพี่น้องครับ กิน อันนี้ ยังไงล่ะขนมจีน
แต่บักหุ่งถาดบักใหญ่เหรอพวกบักหุ่งน้อยเท่ากำปั้น
ผักแก้ม คิดอยากแต่ว่า บ่มีบักฮุง แต่บักฮุงหลังบ้านนะ
แต่อีโตน
บัก บักฮุงกำพร้า
<laughs> บ่มีโอกาสได้ใหญ่เลยบ่
บัก ฮุงกำพร้า ก็สิเป็นอยู่ต้น
เขาบ่ให้ตัดเด้ให้มันโป่ง ให้มันโป่งออกทางลุ่ม บ่ขึ้น
อืม
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
มันออกหน่วยแล้ว
หน่วยอยู่แต่ว่าหั้ง บ่ใหญ่อะนะ แต่ว่าก็ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อน
ต้นนี้ดกดกแต่ว่ากินบ่ทัน
มันสี่งวดแล้วนะ แต่หน่วยเท่าแข้ง
เมื่อยพี่น้องครับ อาการคือสิไข้ ก็เลยต้องดักไว้ก่อน
ตากล้องไปอยู่คนอ่ะ คุยกับเป็ดกับไก่
ผักขางามๆผักขาเจ้าของเอง อิหยังอะ จ่มอีกแล้ว
อืม เอาน้ำปลามาสิแซ่บ
อืม
เบิดแล้ว
เนาะ ให้เขาเจ้ากินก้อย กินก้อยกินลาบเขาเจ้ากิน ขออภัยเด้อครับพี่น้องครับ ขออภัยคนที่บ่กินดิบ ผักขาดิบ
อยากกินกับแจ่วจ้ะ
โอ้เหงื่อแตกคัก
อยากกินน้ำพริกกะปิ
โอ้ส่วง
บ่ค่อยเป็นอ่ะ ที่บางหน้ามันบอก มันใช่ปาก เออ นั่นก็จะ
ครับ
อย่าลุยได้เด้อเธอเธออาบน้ำแล้วได้เธอ ไปเพื่อมาดูเหงื่อพ่อดิ
เขาก็เลยก็แจ้ง
ดูเหงื่อพ่อ
กด Subscribe ให้พี่น้องครับ เนี่ยส่วง
เสียงตับ เสียงตับเลย
อันนี้ยานะคะทุกคน
เนาะ เป็นไง โอเค
บ๊ายบายปิดคลิปให้พ่อหน่อย
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ น้องปลาฝนต่อไปด้วย นะบ๊ายบาย กลัว